นี่นะครับ
หรือโคตรเซียน
เราเป็นลูก เป็นลูกอะไร ลูกคุณดาวนะ <laughs> มีดมันไม่ค่อยได้นะ มันไม่คมนะ มันล้อหมดแล้ว ก็ ก็มันใช้ได้นะ เลยไม่ซื้อใหม่นะ เบี้ย อ๋อ โอ้ อันนี้หวานแน่นอนเลย รู้เลยเนี่ย โอ้โห พอดีเลย พอดีแบบขูดเนื้อกินครับเพื่อนๆ ปัดโท ปัดโท ปรับ ปรับ อืม ใส่น้ำแข็งไปแล้วนะครับ อื้อหือ หอมแบบ สุดยอด มาเดี๋ยวกินน้ำกันดีกว่า อยากจะลองครับก่อน มาครับพี่ๆนะนะน้องๆทุกคนครับ น้ำมะพร้าวจากต้นนะครับ เหงื่อแตกยังไม่อยู่เลย เก็บไว้ อืม โอ้ สดชื่นมากเลยครับ สุดยอดครับ ปัตติโท <laughs>